Here we go.
ไปกันเลย
เออครับท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้อยู่กับรายการ GameDJWA Tv ครับวันนี้เราจะมาถ่าย PB กันจากเกมที่แล้วเราถ่าย Team Fortress ทู Minecraft ไป วันนี้จะมาถ่าย Team Fortress เอ้ย PB นะพอดีคุ้นเคยอ่ะ
โลก
วันนี้จะมาทำอะไรครับ คุณวา
ไปทำเหี้ยอะไรแล้ว
แล้วดูปืนมึงสิ ดูปืนมึงสิ
บี
แค่สนับมือโง่
ฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายดีกว่าจะทำ achievement เอาเกิดไม่ได้
มึงรอดิ
โอเคเกิดแล้ว อ่า กูเล่นนานแล้วล่ะ แต่กูจำไม่ค่อยได้ มาเดี๋ยวเรา เอ้ยเดี๋ยวเราเราเอ้ย
Double kill.
สัตว์ถ้ากูได้ปืนแบบนี้เดี๋ยวกูฆ่าแม่งเลยเฮียถ้ากูได้มั่งนะไอสัตว์ กูมีปัญญาเติมไหม มึงถามกูสักคำเปล่าขอทำ achievement หน่อยดิ โอเค ไรเฟิลจู่โจมครับ ยังไม่ตาย ทำไมมึงต้องฆ่ากูให้กูฆ่าเอง อ่ะงั้นงั้นมึงต้องให้กูฆ่าอีกสองแต้มจะได้เท่าเทียมกัน งั้นมึงโกงอ่ะ ดูดิ
ตราลาตึมตึม
อ่า อีกอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งจะได้เท่าเทียมกัน อีกตัวหนึ่งมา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  มา
Helmet protection.
เอาโอเคเท่าเทียมกันมา
อืม
อีกอีกนัดหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวทำภารกิจนี่ไรเฟิลจู่โจม อุ้ยอุ้ยเหี้ยตกใจตกใจ มาอ่ะยิงแล้วนะ ไม่ไม่มันไม่มันไรเฟิลจู่โจมคิวมันไม่ได้บอกไรเฟิ จู่โจมคิว headshot
นั่นแหละ
โอเค อ๋อไรเฟิลส้มยิงนี่หว่านึกว่าไรเฟิลจู่โจม ต้องต้องใช้นี่อ่ะอ่ะมึงเออเออมึงยิงมึงยิงเลย ว่ากู เฮือหลับเลย ปืนมึงถาวรอ่ะ มาออกออกออกมา มาจะจะไรเฟิลซุ่มยิง มาขอขอคิวหน่อยขอคิวหน่อยขอคิวหน่อย โอเคภารกิจเสร็จแล้ว
มาสู้กันเลยมา
เออแป๊บนึงขอเปลี่ยนปืนก่อน
กูใช้ใช้ปืนกากเลยอะ
แป๊บนึงขอเปลี่ยนเป็นปืนนี่ดีกว่า โอ้ โอ้โหนั่นปืนกากมึงเหรอนั่นน่ะ
ปืนกากปืนสามหมื่นกว่าเอง
มันซื้อได้ปะ
มีตังค์เท่าไหร่อะ
ตอนนั้นกูมีสามหมื่นกว่าอะมีปืนนั้นถาวรปะ
มา
มา
อืมอย่าอย่าเลยเดี๋ยวบอก
กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูเล่นนานแล้วกูเล่นนานแล้ว
เดี๋ยว
เออโอ้โห
น้องจุดแปดเฮีย
โอ้ยเหี้ยตกใจ ไอ้เหี้ย คุณได้ยินเสียงปืนอ่ะ เออ
เล่นโรบอก
ก็เลย
นี่กูยังไม่กดรัวนะนี่นี่นี่กูไม่กดรัวนะนี่กูไม่กดรัวนะ
ว้าวโอ้โอ้
นี่กูไม่กดรัวนะ อย่าให้กูกดรัวนะอย่าให้กูกดรัวนะ มาเหอะมาเหอะ
เยี่ยมบิวเลยสัตว์
อยู่ไปไหนวะโอ้ยเย็ดเข้ไปตรงนู้น โอ้ยเหี้ย sniper sniper เหรอ เห็นแล้วรอยกระสุนเนี่ย ไม่โดนครับไม่โดนเลือดเหลือหนึ่งร้อยเท่าเดิมครับ โอ้ได้เปิดอีกเกิน
มาเดี๋ยวข้างล่าง
โอ้ยเปิดแล้ว
ยิงก็สโคปโอ้ my god
งานกูเล่นปืนนี้ละ
โอ้ยพี่
เลือดมึงเหลือเท่าไหร่
เออเออเออ
เฮ้ยเหี้ยยิงโดนด้วย
โคตร
อ่าอ่าอ่า
กูไม่ได้กากหรอกกูคือคือปืนกูไม่เหมือนมึงอะ ปืนกูไม่เหมือนมึงไง ปืนกูกากครับ
ลูกซอง ลูกซองที่แบบมาลูกซองลูกซองมา
คว่ำเลยอ่ะ ทำไมตัวเลขมันห่างกันจังวะ
โอ้มันแวบอยู่อ่ะ
อืม
กูแพ้แน่นอนอ่ะดูแต้มมึงเด็ดูแต้มมึงระหว่างมึงกับกูเด็กูแพ้แน่นอนอ่ะ
จัง
ยังไงกูก็ต้องแพ้อ่ะเออ
ข้างบนน่ะมาข้างล่าง
ก็ดูปืนมึงละปืนกูดิเฮียแล้วมึงอ่ะดูดูดูปืนมึง แล้วดูปืนมึงระหว่างปืนมึงปืนกูอะแล้วปืนปืนปืนมึงเยอะอะปืนกูน้อยอะไอ้เหี้ย
อย่าหายตัว
Fire in the hole!
ที่ระเบิดวิ่งโอ้ ไอ้ยี่ตีบินตีลังกาเลย ข้างล่าง
เกย์ใช่ไหม เฮ้ยเห็นแล้วเมื่อกี้ เย็ดเก
โอ้ my god
โดนหัวด้วยเหรอ
แต่ข้างบน
มึงมองไปไหนมึงอะ
ข้างล่าง
ใช้ เค ห้า เดี๋ยววะ
ปุบป่า โอ้โหโอ้เออ
ฟิปปี้ไปเมายามาที่ไหนฟิปปี้
มองไม่ออก
ใช่เหรอ
โอ้ โอ้สองหัวแล้วอ่ะ
อืม
ฮะจริงเหรอกู นำเฮียอะไรล่ะสิบเจ็ดอยู่เองแล้วมึงยี่สิบเอ็ด เออ
จี ที เอ ไว้ปืนนี้
ปืนอะไรปืนอะไร
ปืนที่ใช้ จี ที เอ
เออ เล่นโรบอกจะตายหมดหรือยังเนี่ย นี่ลง
มึงมีปืนแบบกูไม่ใช่เหรอมึงมึงไม่ใช้ล่ะ
กาก
เรากาครับเราไม่ได้
อ๋อใส่เลือกตีหัวเขาเออ
ตึ๊ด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 
เดี๋ยวคุณไม่กันอะไรกันอยู่วะ
อ้าว โดนตัวเอง ปะเออกูโดนแต่กูไม่ตายอ่ะ ศพกูกระเด็น
วิชูอะฮืออ่ะ มันตามมาที เออ โอ้ย
ก็มึงได้ก็ใช้แต่ปืนนั้นน่ะ
ไม่ได้กินพอดอสก็อันเดียว
เอฟ เค เอฟ เค
แค่นอกวันคุณไม่สามารถวิ่งได้
เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี
On this take you always walk ว้าวนี่ อันนี้ก็มา กระดาษเป็นกันตลอดเลย
ฆ่าตัวตายอย่า
สเลนเดอร์ชนะ
ก็แล้วมึงแล้วเลือดเลือดเลือดกูเหลือเท่าไหร่ล่ะ มึงโดนมึงกูโดนยิงนัดเดียวก็ตายแล้วอะ
โหดแม่ โอ้ด่านใหม่ดีกว่า
อีกเก้าแต้มครับ
เอาด่านนี้ ด่านเรียนเป็นไง Who vote for map this time?
เกิดไห วะเนี่ย
อะไร วิชเอา
Triple kill.
กระดาษเจ็ดนาทีด้วยการหากระดาษแปดแผ่น
ทำไมต้องเกิดล่างตลอดเลยไอ้สัส
Headshot.
เดินไป
เดี๋ยว
อย่างคนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอวันเดี๋ยวรอวันวันที่กูเติมได้รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอกู
ตามมา อุ้ยเจอแล้วกระดาษ
Helmet protection.
เจอ
Triple kill.
ดีกว่า
เดี๋ยวรอวันที่กูเติมได้เดี๋ยวมึงเจอกู
เป็นเครื่อง โอ้โห
Chain killer.
ไปยัง เซนเดอร์ไปหลอกผู้อื่นเถอะ มาหลอกฉันเลย
เฮ้ยรู้แล้ว
โอ้โหเสียง เสียงอยู่ไม่ได้แล้ว มอนสเตอร์จะตามมา กระดาษ กระดาษ
Headshot.
ไม่มีใครเก็บกระดาษได้เลยเหรอ วิ่งแล้ว
หายตัว
Double kill.
หมดไหม
ไฟอันไหนยังไม่เปิด ไฟ
โอ้ย
โอ้โหฟ้าต่อหน้าเลย
เออ
อืม